สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านตัวอย่างหลังใหม่ของเรานะคะ เป็นแบบบ้าน Hide Away นะคะ ที่โครงการสิรัญญา วอมมี่ถนนใหญ่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเหมียวจะพามาชมบ้านตัวอย่างของเรานะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็บริเวณแรกของเรานะคะ ทางด้านหน้าบ้านก่อนเลย แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ จะมีบริเวณสวนนะคะ ที่เรามีการปลูกหญ้าไว้ให้แล้วนะคะ รอบๆข้างบ้านเนี่ยก็จะมีการลงต้นไม้ใหญ่ไว้ให้ด้วย ทางหน้าทางด้านหน้าบ้านนะคะ ก็สามารถต่อเติมเป็น terrace นะคะ ไว้นั่งเล่นหรือว่าจัดสวนน่ารักน่ารักได้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะโรงจอดรถของเรานะคะ ก็สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านกันเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับประตูของเรานะคะ ก็เป็นระบบ digital door lock เหมือนเดิมค่ะ ก็อันนี้ค่ะเข้ามาบริเวณ ส่วนแรกเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของห้องครัวตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวปิดเหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลย ก็มีประตูออกไปบริเวณซักล้างทางด้านหลังบ้านตรงนี้ด้วย ค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นกระจกตรงนี้นะคะ เอาไว้เปิด เวลาทำอาหารก็ได้ อากาศจะได้ถ่ายเทค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ dining ของเรานะคะ บริเวณรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีโต๊ะยาวให้ไว้ให้แบบนี้เลย สามารถนั่งได้ถึงสี่ที่นั่งนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ลูกค้านะคะ จะได้ไปทั้งหมดเลยนะคะ ในบ้านตัวอย่างค่ะ ก็จะมีเป็นโซฟาไว้ให้นะคะ มีชั้นวางทีวีน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย บ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะมีการ ติดม่านไว้ให้แล้วด้วยนะคะ เป็นทั้งม่านโปร่งแล้วก็ม่านทึบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้บริเวณทางด้านข้างบ้านนะคะ ก็จะมองออกไปเห็นสวนทางด้านหลังตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำแรกนะคะ ห้องน้ำกลางนะคะ ก็ มีการติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เลย แบ่งแยกส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกของเรานะคะ ห้องนอนแรกของเรานะคะ ก็ตกแต่งไว้ให้มีทั้งเตียงตู้เสื้อผ้าแล้วก็ชั้นวางทีวีแบบนี้เลยนะคะ ห้องนี้ก็ จะเห็นได้ว่ามีกระจกยาวบริเวณสองข้างนะคะ แล้วก็วางเตียงได้ขนาด สามจุดห้า ฟุตน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันค่ะ ห้องถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนที่สองของเรานะคะ ก็จะมีขนาดเท่าๆกันนะคะ แต่ห้องนี้นะคะเราก็จะวางเป็นเตียงขนาดห้าฟุตไว้ให้ ก็กว้างมากๆ ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ อันนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นห้องน้ำในตัวด้วยอย่างนี้เลย มีติดตั้งกระจกบานใหญ่ไว้ให้ ก็แบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยค่ะ ค่ะก็สำหรับห้อง master ของเรานะคะ ก็จะเป็นวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลยขนาด หก ฟุตนะคะ มีเป็นตู้เสื้อผ้าชั้นวางทีวี แล้วก็ยังมีเป็น โซนแต่งหน้าไว้ให้ด้วยตรงนี้นะคะ น่ารักน่ารัก ค่ะ อันนี้บริเวณด้านข้างของห้องนอนนี้นะคะ ก็ยังสามารถมองไปเห็นวิวตรงสวนด้านหน้าบ้านตรงกลางของเราอย่างนี้ได้ด้วย ถ้าจัดสวนสวยๆบริเวณหน้าบ้านก็ น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันต่อค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับในส่วนของโซนนั่งเล่นของเรานะคะเราก็ตั้งใจเอาแบบให้มีช่องเปิดทั้งสองฝั่งนะคะ ซึ่งถ้าเราเปิดกระจกบานนี้เนี่ยระหว่างวันก็อากาศก็จะถ่ายเทนะคะ ระหว่างวันก็ทำให้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ต้องเปิดแอร์ด้วยเลยค่ะ ก็สำหรับหลังนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามไปที่เพจ Facebook โครงการสิรัญญาลพบุรีนะคะ หรือว่าติดต่อทางเซลล์ออฟฟิศด้านหน้าโครงการได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเหมียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะเหมียวจะพาไปอัปเดตที่ไหนอีกก็รอติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ